ค่ะและในส่วนของพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะก็ได้เกิดเหตุคนร้ายกระหน่ำยิงพ่อค้ารับซื้อทุเรียนดับค่ะเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบมุ่งสองประเด็นก็คือประเด็นส่วนตัวและรวมไปถึงประเด็นสถานการณ์ใต้ค่ะ ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านนะคะได้แจ้งไปยังศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลาว่ามีชาวบ้านถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งรายภายในหมู่บ้านอุแบหมู่ที่หนึ่งตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาหลังแจ้งนะคะพันตำรวจเอกสายยูตีกาเตะนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตานำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วนค่ะ
โดยทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าเคลียร์พื้นที่และกั้นที่เกิดเหตุ บริเวณริมถนนข้างทางท้ายหมู่บ้านอุแบ พบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อ นายอับดุลตอเละหะยีอายุ ห้าสิบ ปี พักอาศัยอยู่บ้านภรรยาเลขที่ หกสิบหก หมู่หนึ่ง ตำบลบาเจาะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เป็นพ่อค้ารับซื้อทุเรียนในพื้นที่ ใกล้กันเล็กน้อยมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่นสแมัชสีขาว หมายเลขทะเบียน ขอไข่ ขอไข่ มม้า เก้าสามสอง ยะลาล้มคว่ำอยู่ สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณศีรษะและลำตัว จำนวนหลายนัด พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่จำนวน ห้า ปลอก เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุต่อไป
จากการสอบสวนนะคะผู้เสียชีวิตขับขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากสวนผลไม้ประมาณ สอง กิโลเมตร มุ่งหน้ากลับบ้านพักห่างจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร กลุ่มคนร้ายไม่ทราบจำนวนหลบซ่อนตัวในป่าละเมาะข้างทางค่ะได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มม กระหน่ำยิงทำให้ล้มลงและเสียชีวิตหลังก่อเหตุอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนสอบสวนว่ามาจากเรื่องขัดแย้งส่วนตัวหรือสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ